สวัสดีครับ ผมอาร์ม MG เมกาชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับเจ้า All New MG3 Hybrid Plus นะครับ ว่าวันนี้เราทำการนะครับใส่ชุดแต่งอะไรลงไป นะครับพอดีชุดแต่งนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับเริ่มมาที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับของ Extreme นะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับแต่ทางโชว์รูมเรานะครับพิเศษนะครับมีการทำสีที่กระจังหน้านะครับด้านข้างเนี่ยครับเป็นสีแดงคล้ายๆแดงเลือดนกนะครับเป็นสีพิเศษนะครับอันนี้เราทำสีนะครับไม่ใช่ wrap สติกเกอร์แล้วก็ชุดแต่งของเขานะครับต้องบอกว่าดุดันนะครับกลืนไปกับตัวรถมากๆเลยนะครับถ้าดูในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดอาจจะมองเหมือนว่าไม่ได้ตกแต่งแต่จริงๆคันนี้ตกแต่งรอบคันนะครับเพิ่มมา9ชิ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่ามีอะไรบ้าง9ชิ้นนะครับ ถ้ามองจากในวิดีโอครับผิวเผินอาจจะมองเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษใช่ไหมครับเพราะปกติเราจะเห็นซุ้มล้อกันมาบ้างแล้วครับแต่จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่คันนี้ ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับของทีมงานชุดแต่ง Extreme นะครับเขาทำมาเป็นสีดำเงานะครับตัดกับตัวรถแล้วก็จะซุ้มล้อเขาเนี่ยจะขอบเนี่ยจะเล็กลงกว่าซุ้มล้อที่เราเห็นกันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับอันนี้กลมกลืนนะครับทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับกระจกข้างนะครับ สีตัวรถเนี่ยครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้เป็นสีดำก็จะเป็นสีดำเงาใช่ไหมครับแต่คันนี้เราตกแต่งนะครับทำสีนะครับที่หูกระจกข้างนะครับเป็นสีแดงสีพิเศษนะครับเหมือนด้านหน้ารถนะครับเหมือนกระจังหน้าเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับถัดลงมานะครับชายด้านล่างแน่นอนนะครับเป็นชุดของสเกิร์ตนะครับชุดแต่งนะครับของ Extreme นะครับมี nameplate ชัดเจนนะครับเป็นสีดำเงานะครับ เข้ากับตัวรถ ครับแล้วก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยสปอยเลอร์นะครับของ Extreme มี nameplate ชัดเจนนะครับเป็นสปอยเลอร์สีดำเงานะครับทำให้ดูมีมิติดูมีราคานะครับดูดีเลยนะครับอันนี้ดูดีมากอันนี้ชุดแต่งชุดนี้ผมชอบนะของ Extreme นะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นดำเงาอีกเหมือนกันคันนี้ไปในโทนดำเงาเกือบหมดเลยแต่เราก็ยังมีตกแต่งให้นะครับทำสีพิเศษให้เหมือนกันนะครับสังเกตดีๆนะครับชายสเกิร์ตอันนี้เราทำสีทางโชว์รูมผมนะครับไม่ใช่ของทางชุดแต่งเนาะถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยแจ้งได้เดี๋ยวผมสรุปโปรโมชั่นให้ด้านหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าน้องเล็กของเรานะครับ All New MG3 Hybrid Plus ตอนนี้ต้องบอกว่าโปรร้อนแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับดาวน์เริ่มต้น 5% คือดาวน์ต่ำนะครับหรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ หรือหากคุณลูกค้าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแบบนี้การทำสีพิเศษแบบนี้หรือพวกประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ช่องทางนะครับ YouTube MG เมกาชัยพฤกษ์หรือเพจ Facebook นะครับ MG เมกาชัยพฤกษ์เช่นเดียวกันนะครับจะมีพี่ๆน้องๆที่ปรึกษาการขายนะครับคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ